สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast เพื่อไทยมั่นใจนโยบายค่าแรง หกร้อย ทำได้จริง ยันช่วยทั้งลูกจ้าง นายจ้าง ขอบคุณบิ๊กตู่ ชัดเจนประกาศอยู่ต่อ สอง ปี ทำประชาชนตัดสินใจง่ายขึ้น เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา นายสุทินคลังแสง สสมหาสารคาม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์กรณีมีการวิพากษ์วิจารณ์หลังนางสาวแพทองธารชินวัตร ประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ประกาศนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละ หกร้อย บาท จะทำให้เศรษฐกิจพังว่า พรรคเพื่อไทยวิเคราะห์เรื่องนี้มาอย่างละเอียด ว่าในอีก ห้าถึงหก ปี ค่าครองชีพจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีลด นายสุทินกล่าวว่าเมื่อค่าครองชีพสูงขึ้น เราจะปล่อยให้คนอยู่กับรายได้ต่ำแบบนี้ไม่ได้ และที่นายกรัฐมนตรีถามว่าจะเอาเงินมาจากไหน ซึ่งท่านเข้าใจผิดว่ารัฐต้องควักเงิน จริงๆรัฐไม่ได้ควักเงิน แต่คนที่ควักเงินคือนายจ้าง ซึ่งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยคิดว่าเราจะช่วยเฉพาะลูกจ้างอย่างเดียวไม่ได้ ต้องช่วยนายจ้างให้อยู่ได้ด้วย โดยเฉพาะให้นายจ้างมีรายได้สูงขึ้นโดยต้องทำเศรษฐกิจให้โตขึ้น หรืออาจจะเป็นระบบภาษี การเซ็นข้อตกลงเขตการค้าเสรีให้เยอะ เมื่อเยอะขึ้นคนลงทุนก็ไม่ต้องจ่ายภาษีส่งออก นายสุทินกล่าวต่อว่า มีคนห่วงว่าเมื่อค่าแรงสูงขึ้นสินค้าก็จะแพงขึ้น ตามหลักทฤษฎีค่าแรงเป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิต ซึ่งที่มีการขึ้นสูงขึ้นเป็นสิ่งที่รัฐควบคุมไม่ได้ เป็นการฉวยโอกาส เราจะอ้างตรงนี้ไม่ได้การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นความจำเป็น แต่ยืนยันว่าพรรคต้องช่วยทุกคน ไม่ต้องกังวลส่วนที่คนคิดว่าหากแบบนี้ผู้ประกอบการจะย้ายฐานผลิตเยอะขึ้น การย้ายฐานผลิตนั้นมีหลายปัจจัย ไม่ใช่แค่ค่าแรง ที่ผ่านมา แปด ปีไม่ได้ขึ้นค่าแรงเลย ทำไมเขาย้ายฐานผลิต ฉะนั้น หากรัฐบาลคิดครบวงจร ก็สามารถขึ้นค่าแรงขั้นต่ำได้เมื่อถามว่ามั่นใจนโยบายนี้จะสามารถทำให้สำเร็จใช่หรือไม่ นายสุทินกล่าวว่า ทำได้เมื่อก่อนเรื่องยากๆเราก็ทำมาแล้ว เราเคยทำค่าแรงขั้นต่ำจาก สองร้อยสิบห้า บาท เป็น สามร้อย บาท และไม่มีใครเจ๊งด้วย เราวิเคราะห์แล้วจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เราสร้างเศรษฐกิจใหม่ที่รัฐบาลนี้ทำไม่ได้เพราะคิดรายได้เดิมธุรกิจเดิมแต่ที่เพื่อไทยคิดคือสร้างเศรษฐกิจใหม่รายได้ใหม่ ซึ่งจะเป็นเศรษฐกิจใหม่ที่อยู่ได้ และโต้คลื่นความคิดเปลี่ยนแปลงและแก้วิกฤตต่างๆได้ เมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประกาศจะอยู่ต่ออีกสองปีจะทำให้เพื่อไทยไม่ชนะการเลือกตั้งใช่หรือไม่ นายสุทินกล่าวว่าท่านชัดเจนดีต้องขอขอบคุณมากจะอยู่อีกกี่ปีก็บอกเลยประชาชนจะได้คิดได้แต่ถ้าถามว่าเราจะชนะหรือไม่ผมคิดว่าไม่มีใครจะชนะหรือแพ้ แค่ใครจะอยู่ได้กี่ปีอยู่ที่ประชาชนจะทนอยู่กับระบบเก่าๆได้หรือไม่ อีกสองปีชาวบ้านจะทนแบบเดิมได้อีกหรือไม่นี่เป็นจุดที่เราคิด ถ้าเราเสนอแนวคิดทางใหม่ว่าอีก สองถึงสี่ ปีข้างหน้าหากประชาชนสามารถก้าวออกจากแบบเดิมได้ผมว่าเขาคิดเป็นว่าเขาจะเลือกใคร เมื่อถามว่าประเมินว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ต่อหรือไม่นายสุทินกล่าวว่าตนคิดว่าเขาสามารถสร้างความหวังใหม่ๆให้ประชาชนได้เห็นอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้ตนว่าเขาก็น่าจะบริสุทธิ์แต่วันนี้ผ่านมาแปดปีพลเอกประยุทธ์ยังคงคิดเดิมๆคนนำทัพก็ยังเป็นคนเดิม ตนคิดว่าก็น่าจะเป็นแบบเดิมและเชื่อว่าประชาชนจะไปแนวทางใหม่ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ